ประชาชนในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลายคนต้องนำสิ่งของมีค่าไปจำนำที่สถานธนานุบาลที่เทศบาลนครหาดใหญ่เพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงเปิดเทอมเนื่องจากขาดสภาพคล่องจากภาวะราคายางพาราตกต่ำ โดยปีนี้ทางสถานธนานุบาลเทศบาลนครหาดใหญ่สำรองเงินไว้กว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือประชาชน เช่นเดียวกับที่จังหวัดตรังค่ะมีประชาชนทยอยนำทรัพย์สินมีค่าโดยเฉพาะทองรูปพรรณมาจำนำอย่างต่อเนื่องจากผลกระทบของปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำเช่นเดียวกันส่งผลให้ขาดรายได้หลักประกอบกับบุตรหลานนั้นเข้าสู่ช่วงใกล้เปิดเทอมทางสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังได้เตรียมเงินสดไว้ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทและเงินหมุนเวียนในระบบอีก สองร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทสำหรับรองรับความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งก็ไม่ต่างไปจากโรงรับจำนำในเขตเทศบาลเมืองกระบี่สตูลและเทศบาลนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะสถานธนานุบาลเทศบาลนครศรีธรรมราชค่ะต้องสำรองเงินไว้ประมาณถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทรองรับความต้องการของประชาชนที่อาจจะมีความเดือดร้อนด้านการเงินในช่วงเปิดภาคเรียนซึ่งมีประชาชนทยอยใช้บริการถึง ห้าร้อย คนต่อวันค่ะ